สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมรับชมผ่านทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการทางวิทยุชุมชนทางเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางของสาครเคเบิลทางช่อง 12 นะครับ พบกันทุกวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์วันนี้อยู่กับผมถวันเสเจริญทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับก็จะพูดคุยในเรื่องงานสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการรวมถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนนโยบายสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นของทางรัฐบาลครับ สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรปราการก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมจิตอาสาปันสุขปันรอยยิ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ครับ กิจกรรมจิตอาสาปันสุขปันรอยยิ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยอาสาสมัครแรงงานบัณฑิตแรงงานร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิดซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการตำบลบางปลาอำเภอบางพลีโดยมีนายสุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงาน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรปราการได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมจิตอาสาปันสุขปันรอยยิ้มบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนกลุ่มพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา รวมทั้งเป็นการยกระดับ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคีเครือข่ายภาคเอกชนในการทำกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคม
ค่ะบริษัทที่
คุณผู้ชมครับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้จัดการประมูลทะเบียนรถเลขสวยสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนครับซึ่งก็จะนำรายได้ทั้งหมดนั้นสมทบทุนกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไปครับ การจัดงานประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการหรือว่าเป็นที่นิยมของประชาชนก็คือเลขสวยครับสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนหมวดอักษรกไก่ททหารการงานก้าวหน้าการค้าทวีคูณจำนวน301หมายเลขในครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมของสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูโดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจร่วมการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยทั้งในรูปแบบการประมูลทางวาจาแล้วก็การประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตควบคู่กัน ซึ่งลายกราฟิกบนแผ่นป้ายทะเบียนประกอบไปด้วยภาพช้างเอราวัณสามเศียรองค์พระสมุทรเจดีย์และสนามบินสุวรรณภูมิครับ โดยหมายเลขทะเบียนที่เปิดการประมูลอันดับแรกได้แก่กไก่ททหาร8899ซึ่งก็มีผู้สนใจเข้าร่วมประมูลในราคา 300,000 บาทครับ สำหรับหมายเลขทะเบียนที่ประมูลได้ถือเป็นทรัพย์สินที่สามารถทำการซื้อขายให้สลับ หมายเลข ทะเบียนรถมาใช้กับ รถคันเก่าที่มีอยู่เดิมก็ได้เป็นมรดกตกทอดถึงทายาทหรือว่าโอนกันได้ตามกฎหมาย ในส่วนของรายได้จากการประมูลก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นเงินทุนสนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนซึ่งจังหวัดสมุทรปราการได้จัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชนเลขสวยครับสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนมาแล้ว2ครั้งก็มีรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนจำนวน 48,35,888 บาท โดยได้รับการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจนถึงปัจจุบันรวม 13 โครงการเป็นเงินกว่า 20 ล้านบาทและได้รับการจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนรวมจำนวน 171 รายครับคิดเป็นเงินกว่า 9 ล้านบาท ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมไปชมแอปพลิเคชันไทยดีนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาให้มีความสะดวกมีความง่ายและปลอดภัยเป็นมิติใหม่แห่งการทำธุรกรรมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับ
ไทยดีเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ใช้สำหรับพิสูจน์และยืนยันตัวตน การใช้บริการของภาครัฐ และเอกชนในโลกดิจิทัล ซึ่งเปรียบเสมือนการยืนยันบัตรประจำตัวประชาชนดิจิทัล เพื่อแสดงตัวตนในการขอรับบริการต่างๆ ในระบบดิจิทัล ไทยดี พัฒนาระบบขึ้นมาตามมาตรฐานสากล และมาตรฐานประเทศไทย ดังนั้น เรื่องความปลอดภัยทั้งของระบบและข้อมูลเชื่อถือได้ ผู้ใช้งานมั่นใจได้ดังนี้ มีข้อความเตือนทุกครั้งที่มีการขอเข้าถึงข้อมูล การให้ข้อมูล เจ้าของข้อมูลจะต้องให้ความยินยอมก่อนเสมอ โดยต้องใส่รหัส 8 หลักตามที่ตั้งไว้เอง ถ้าไม่ให้ข้อมูลก็จะไม่มีการส่งออกไป ข้อมูลที่ยินยอมให้ส่งออกไป จะมีการเข้ารหัสเพื่อความปลอดภัย สามารถตรวจสอบรายการที่ให้ข้อมูลได้ด้วยตัวเอง จากประวัติการให้ข้อมูล สามารถใช้งานได้เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้ามีการลงทะเบียนเครื่องใหม่สำเร็จ เครื่องเก่าจะยกเลิกทันที โทรศัพท์ที่มีการแก้ไขระบบของเครื่อง จะไม่สามารถใช้งานไทยดีได้ นอกจากนี้กรมการปกครองไม่มีนโยบายในการส่งข้อความสั้น SMS ขอให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ โดยเฉพาะข้อความในลักษณะการให้สิทธิพิเศษ หรือให้อัปเดตข้อมูล หรือข้อความที่ทำให้ตกใจกลัว ห้ามกดลิงก์เด็ดขาด โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี ได้ทั้ง iOS และ Android สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง หรือลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ ณ สำนักทะเบียนอำเภอและเขต กรมการปกครองยังคงมุ่งมั่นพัฒนาแอปพลิเคชันไทยดี ภายใต้ความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล เพื่อให้บริการภาครัฐ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ประชาชน สู่การเป็นรัฐดิจิทัลอย่างแท้จริง Drive for Changing Thailand เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ ไทยดี กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กลับมารับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อครับ คุณผู้ชมครับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนล่าง ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อนำข้อเสนอข้อคิดเห็นไปประกอบการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนล่างนำโดยพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีประธานคณะกรรมการได้นำคณะลงพื้นที่ที่คุ้งบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อพบปะประชาชนติดตามโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบและเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้แทนชุมชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อนำปัญหาและข้อเสนอแนะจากพื้นที่ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาครับ สำหรับประเด็นปัญหาและข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าก็ประกอบไปด้วยปัญหาการกัดเซาะตลิ่งและการรุกล้ำน้ำเค็มเข้าพื้นที่เกษตรกรรม ปัญหาการได้รับผลกระทบในการใช้ประโยชน์พื้นที่จากกฎหมายผังเมืองและการเป็นพื้นที่อนุรักษ์การชดเชยจากหน่วยงานภาครัฐที่กำหนดให้พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นปอดของชาวกรุงเทพมหานคร โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนล่างได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ตำบลทรงคนอง ติดตามการบริหารจัดการขยะณศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะวัดจากแดงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่สีเขียวและการท่องเที่ยวชุมชน ศูนย์เรียนรู้บ้านบางกระสอบ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประกอบการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งการพิจารณากลั่นกรองกฎหมายประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพัฒนากฎหมายให้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดจนรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่และสะท้อนข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะไปสู่การแก้ไขด้วยกลไกของวุฒิสภาและก็เป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและชุมชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ตอนนี้ไม่ถึงว่าเรามีบุคลากรที่มา
รถบรรทุกไฟฟ้าตอนนี้วิ่งรับกรุงเทพปริมณฑลได้ทุกจุด อันนี้ก็คือ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมโลหิตของผู้ชมทุกหยดนะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก สามารถที่จะบริจาคให้กับทางสภากาชาดไทยได้ทุกแห่งทั่วประเทศครับ
อยู่นั่นเอง พวกแกนี่แย่จริง
โอ้จาน ปิดเทอมทั้งทีฉลองหน่อยไม่ได้เหรอ
ตามมาที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้ ไม่สร้างสรรค์แล้วยังทำลายอีกเร็ว
เฮ้ยบัตรมาแล้วว่ะ น่าไปว่ะ เฮ้ย นี่มันโพสต์อาจารย์วิทยานี่หว่า เออว่ะ แกว่าอาจารย์จะรอดไหมวะเอก
แรงกว่านี้หน่อยตรงนี้ยังดำอยู่เลย มีหน้าที่ขัดก็ขัดไป ตั้งใจเหมือนตอนที่เพลงล็อกเกอร์อะขัดแบบนี้ถ้าทำไม่เสร็จเดี๋ยวก็ต้องสนใจคนอื่นแถวนี้ไม่สะอาดอะ กฎระเบียบเขาก็มี มาเพื่ออะไร มองทำไมมองหน้าทำไม มองแรงหน่อย มองหน้าดิเวลากูเนี่ย
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
ก็จานป่วยอ่ะ ก็มาเยี่ยมไง ถามแปลกๆ จานหาคนบริจาคเลือดนี่
ขอบใจนะเอก
กลับมารับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อครับ นอกจากคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในกลุ่มภาคกลางตอนล่างนะครับจะลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการแล้ว ก็ยังมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่2นะครับได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลและการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้วยเช่นกันครับ นางกอบเพชรหันพัฒนพาณิชย์ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่2ประธานคณะ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรปราการและคณะร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรปราการเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดที่ผ่านมาและปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นตลอดจนข้อเสนอแนะในการแก้ไขเพื่อให้การดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนั้นมีประสิทธิภาพรวมทั้งติดตามสอดส่องการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด สำหรับการประชุมครั้งนี้ได้ติดตามการสอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดทั้งในระดับกระทรวงกรมจังหวัดกลุ่มจังหวัดและท้องถิ่นรวมทั้งโครงการอื่นๆตามนโยบายของรัฐบาลด้วยโดยเน้นโครงการที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อให้การใช้งบประมาณนั้นเป็นไปอย่างคุ้มค่าการดำเนินโครงการมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องคัดเลือกรองประธานกกจเรื่องที่สามเป็น
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมปัญหาโรคไข้เลือดออกนะครับก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญโดยเฉพาะพบในวัยเด็กนะครับ สามารถที่จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็การกำจัดลูกน้ำยุงลายโดยเริ่มจากที่บ้านของเราได้ครับ
โอ๊ยปวดหัวจัง ปวดข้อจังเลย
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้าย โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ถึงกำจัดด้วยวิธีการฉีดพ่น
ก็เกิดขึ้นใหม่ได้ ให้ใครมา
แบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลาย ภาครัฐ ชุมชน ประชาชนต้องร่วมมือกัน ใช้มาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรค เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้ง ทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรระบาด ไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชารัฐร่วมใจพิชิตลูกน้ำ โหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลาย ใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลาย หยุดลูกน้ำยุงลาย เริ่มได้ที่บ้านคุณ
กลับมารับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการได้จัดการประกวดผ้าลายพระราชทานนะครับเป็นผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2568 การประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2568 ก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมราชพฤกษ์โรงแรมเบศรีนครินทร์ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงาน กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการสร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าไทยและผ้าลายพระราชทานเพื่อนำแบบลายผ้าพระราชทานเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นพร้อมทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมในทุกภูมิภาคตลอดจนน้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยใส่ให้ทันสมัยสู่สากลและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แบบลายผ้าพระราชทานโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดเพื่อนำไปมอบต่อให้กับกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มผู้ผลิตโอท็อป ประเภทผ้า เครื่องแต่งกาย ช่างทอผ้า และช่างหัตถกรรมภายในจังหวัด ได้นำไปสร้างสรรค์ผลงาน สร้างอัตลักษณ์ ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำไปสู่การพัฒนาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกาย ของใช้ของประดับตกแต่ง ตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อให้รายได้กลับเข้าสู่ชุมชน และส่งเสริมการกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาสครับ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จัก การประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และเชิดชูเกียรติ แก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทย จังหวัดสมุทรปราการได้จัดการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี 2568 ขึ้น และได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้า ช่างงานหัตถกรรมที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเข้าการประกวดทั้งนี้นะครับ ก็มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมประกวด รวมทั้งสิ้น 33 ผืน ได้แก่ประเภทผ้ามัดหมี่ 2 ตะกอจำนวน 2 ผืน และประเภทผ้าบาติก หรือผ้ามัดย้อมอีกจำนวน 31 ผืนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการประจำสัปดาห์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการ ผ่านทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ ทางเพจทางวิทยุชุมชนนะครับ แล้วก็ทางช่อง 12 สาครเคเบิล เพจสาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการและฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้หมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมพร้อมด้วยทีมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการทุกท่านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ